สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ LimbTheICON หรือครูริมสอนจิ้มมือถือยังไงให้รวยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับริมเนี่ยจะมาพูดถึงวินัยในการที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจ เจอเนส นะครับ โดยส่วนตัวริมแล้วนะครับริมเป็นที่ปรึกษาในการทำธุรกิจออนไลน์นะครับ แล้วก็ได้เข้ามาร่วมกับธุรกิจ เจอเนส เนี่ยซึ่งมีผู้นำคือคุณพอตีสิบนะครับ ในประเทศไทยนะ ได้สักประมาณ สาม เดือนแล้ว ทีนี้นะครับ ในเนื้องานนะครับ สิ่งที่เราควรที่จะต้องทำทุกวันเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ เรียกว่าแน่นอนเลยนะครับ นั่นก็คือการ checklist สิ่งที่เราทำทุกวันนะครับสำหรับคนใหม่ๆที่เพิ่งได้สมัครเข้ามาเนี่ย ทุกคนเนี่ยจะมีโค้ชที่ให้คำสอน ให้คำแนะนำให้เป็นที่ปรึกษานะครับ ทีนี้สิ่งที่เราเรียนเนี่ยบางครั้งเราก็จำไม่ได้หมดเนาะขนาดเป็นโค้ชเองหรือว่าขนาดตัวริมเองก็ยังไม่สามารถที่จะจำได้ทั้งหมด บางวันเนี่ยเราก็หลงลืมไป ดังนั้นสิ่งที่เรียกว่าพาสปอร์ตนะครับเป็นเครื่องมือนะครับที่ทาง The Icon Academy นะครับได้สร้างขึ้นมา โดยนะครับวิธีการใช้งานง่ายมาก แต่ว่าเราต้องเข้าใจนะครับว่าเราจะใช้งานยังไงนะครับ ก็เหมือน iPhone เนาะ iPhone เนี่ยเขาออกแบบมาให้เราใช้งานง่าย แต่ว่าถ้าเราใช้งานไม่เป็นเราก็ใช้ไม่คุ้มถูกไหมครับทีนี้นะครับเวลาที่เราจะทำพาสปอร์ตเนี่ยเราจะต้องเข้ามาที่เว็บไซต์ the icon dot global นะครับ โดยที่พิมพ์ไปที่นี่นะครับเบราว์เซอร์นะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาในที่นี้ของ Android ก็จะเป็น Google Chrome นะครับ ส่วน Safari เนี่ยก็แนะนำเอ่อถ้าเป็น iPhone หรือว่า iOS เนี่ยก็แนะนำให้เป็น Safari นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า the icon dot global นะครับ ตามที่ได้โชว์ไว้นะครับ ให้เห็นนะครับ แล้วก็กด go เลย กด go นะครับ ถ้าเกิดพิมพ์แค่ the icon dot global นั้นนะครับ อ่าอย่างนี้ปุ๊บ เราจะเข้ามาที่หน้าแรกเลยนะครับ หน้าแรกเนี่ยมันจะไม่มีอะไรหรอก ให้เรากดเมนูนะครับ ทางด้านขวาบน ขวาบนมันจะเป็นขีดนอนสามขีดนะครับ ให้เราเลือกเมนูล่างสุดคือ My Account นะครับ เพื่อที่จะทำการเชื่อมบัญชี เขาจะถามว่า login with Facebook นะครับ เราก็กดเข้าไป คำสั่งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยสร้างบัญชีเลยนะครับ ระบบจะทำการขออนุมัติกับทาง Facebook ก่อน เท่านั้นเองนะครับ ให้เรากดอนุมัติหรือว่า Approve ได้เลยนะครับ เมื่อเรากดอนุมัติเรียบร้อยนะครับ ระบบจะเด้งกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของ the icon dot global ซึ่งเห็นไหมครับ พอเข้ามาเนี่ยจะมีเมนูขึ้นมา สี่ อันนะครับ Profile Passport Page เดี๋ยวลิมจะขอแวะไปที่ Profile แป๊บหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ the icon dot global เลยเป็นการล็อกอินครั้งแรก เราจำเป็นนะครับที่จะต้องสร้างโปรไฟล์ของเรา โดยที่กดไปที่คำว่า Profile กด Profile นะครับ เราจะเห็นคำว่า the icon ไอ ดี ให้เราพิมพ์ ไอ ดี นะครับลงไปนะครับ เป็น เป็นคำอะไรก็ได้ครับ ขออย่าให้ซ้ำนะครับ ในที่นี้ของลิมก็คือ LimbTheICON นะครับ ถ้าซ้ำมันก็คือจดไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ จากนั้นเราก็แค่เลื่อน แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ กด save กด save ปุ๊บ เป็นอันเสร็จนะครับ คุณจะมีเว็บไซต์นะครับ อย่าง <coughs> อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ limtheicon dot the icon dot global อ่ะนะครับ อันนี้คือเป็นการสร้างเว็บไซต์กับทาง The Icon นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ที่ลิมได้พูดถึงนะครับ ในไตเติลในหัวข้อของวิดีโอตัวนี้ก็คือการสร้างพาสปอร์ต ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นหัวข้อสำคัญนะครับสำหรับการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ เจอเนส ได้ แล้วก็ทาง Icon เนี่ยก็ทุ่มเงินในการสร้างระบบตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปที่พาสปอร์ตนะครับ พาสปอร์ตนะครับ พอเราเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคำสั่งขึ้นมาประมาณทั้งหมดนะครับ ยี่สิบเอ็ด คำสั่งนะครับ ยี่สิบเอ็ด คำสั่งเนี่ยมีอะไรบ้างให้เราลองไล่ไล่เรียงดูไล่เรียงดูนะครับว่าอ่ะสมมุตินะครับ วันนี้สมมุตินะครับวันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะทาบทามผู้มุ่งหวังแลกเบอร์หรือแลกไลน์ก็ได้นะครับ สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นการหารายชื่อนะครับ การที่เราเนี่ยครับเพิ่มคนรู้จักเพิ่มขึ้นนะครับ จากการที่เราสมมุติว่าเราไปกินกาแฟนะครับแล้วเรายิ้มให้เขาแล้วเขายิ้มกลับมา เราต้องการรู้จักเขาไหมใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการรู้จักเขาเราก็เข้าไปทักเขาพูดคุยกับเขาแล้วก็แค่พี่ครับ ดีใจมากเลยที่เราได้คุยกันเอ่อนี่ ไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับแลกกันไหมแล้วเดี๋ยวเราจะได้คุยกันอีกในอนาคตถูกไหมครับ วันนี้เนี่ยมันก็คือการสร้างเพื่อนเพิ่มนะครับเอ่อเรานะครับเหตุผลสำคัญเลยนะครับที่ทำให้พวกเรานะครับหลายๆคนไม่กล้าที่จะทำหัวข้อนี้ไม่กล้าที่จะทำเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีเสียงในหัวขึ้นมาว่าเราเนี่ยต้องการอะไรจากเขาต้องการอะไรจากเขาและก็กลัวว่าเขาจะคิดอะไรกับเราใช่ไหมครับถ้าเกิดเราคิดว่า อ่ะอย่างเอาตัวอย่างนะครับ ตอนแรกๆเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าเราอะ ต้องการเขามาเป็นทีมงานเนี่ยแหละ ต้องการที่จะขายของเขาเนี่ยแหละ ทำให้เราเนี่ยครับบล็อกตัวเองเนาะ หรือ ต่อมานะครับ พอคิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็คิดไปอีกว่า เอ๊ะ แล้วเขาจะอยากคุยกับเราหรอ เขากินกาแฟอยู่ เขาอะไรอย่างนี้อยู่ เขากำลังทำงานอยู่นะครับ ในที่นี้เนี่ย เราอาจจะเปลี่ยนโมเมนต์อื่นก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราอาจจะ เข้าไปร้านเสริมสวย เข้าไปร้านนวด เข้าไปร้านนู่นนี่นั่นนะครับ เราสามารถขอไลน์ได้ง่ายมากนะครับ เบอร์ติดต่อเนี่ยครับ ขอได้ง่ายเลยนะครับ เราก็แค่เซฟไว้ เซฟไว้ใส่มือถือนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ครับ มันจะดีกับเราในการที่เราจะสามารถ follow เขาได้ นะครับ วันนี้นะครับ The iCon เนี่ย ให้การทาบทามเนี่ยสูงถึง หก คะแนนเลย นะครับ วันนี้ หนึ่ง คน หนึ่ง คะแนนนะครับ หนึ่ง ไลน์ ไอ ดี หนึ่ง คะแนนนะครับ ถ้า หนึ่ง คนได้ทั้งไลน์ได้ทั้งโทรนะครับ เอาแค่ หนึ่ง คนพอนะครับ อย่างวันนี้นะครับ ลิมได้มา หนึ่ง คนนะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดห้า คะแนน นะ โทรนัดหมายได้ไหมนะครับ วันนี้ การโทรนัดหมายเนี่ยก็คือเรื่องสำคัญอย่างหนึ่ง ในการทำธุรกิจ เจเนส นะครับ เรานะครับเป็นธุรกิจที่ต้องการที่จะ สื่อสารกับคน ไม่ได้หมายความว่าจะไปขายเขานะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะไปเปิดธุรกิจเขานะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยครับ เราทำธุรกิจอะไรเนี่ย เราต้องการที่จะบอกเพื่อนนะครับ สมมติสมมตินะครับ เราเนี่ย เปิดร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ แล้ว ขาย คือทุกคนพอเปิดร้านเนี่ย เซเว่นเนี่ย สามารถบอกเพื่อนได้ถูกไหมครับ เพื่อนชวนเพื่อนได้ว่า เอ้ย เปิดสิ เนี่ยฉันเพิ่งเปิดมา ใช่ไหมครับ แต่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนเปิดแล้วจะเปิด ไหวไหม ใช่ไหมครับ เพื่อน จะมีทำเลแบบเราไหม เพื่อนจะมีเงินแบบเราไหม อันนี้เนี่ยหลายคน จะไม่เป็น เพราะว่า เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ย เปิดด้วยเงินประมาณ สี่ ล้าน นะครับ มันทำให้เราข้ามกำแพงความกลัวเรื่องนี้ไป แต่ว่าตัวธุรกิจ เจเนส เนี่ยมันลงทุนหลักพันหลักหมื่น บางครั้งเราจะรู้สึกว่ามันต่อย มันต่ำ มัน มันน้อยไป เราไม่กล้า เรารู้สึกว่ามันธรรมดาเกินไป หรือว่าเรารู้สึกว่าเราเนี่ย ไป ไปหวังผลประโยชน์จากเพื่อน อันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าการที่เรานะครับ เปิด ด้วย mindset แบบนี้ครับ มันจะเป็นการบล็อกตัวเอง สิ่งสำคัญก็คือเราเนี่ยมีหน้าที่แค่การ นัดเขามา นะครับ แล้วก็คุยกันธรรมดาก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่เห็นโอกาสที่จะพูดคุย ให้เป็นธุรกิจเราคุยกันธรรมดาก็ได้นะครับ คุยกันแบบเพื่อนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับให้หกเลยนะครับ อันนี้เนี่ย ก็ข้อละ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้นับเลยนะครับ แล้วก็นะครับช่วยทีมงาน เอส ที พี จนจบกระบวนการ เอส ที พี นะครับเป็น เรื่องของ การ show the plan นะครับ Share the product นะครับ ก็คือการเล่าแผนแล้วก็โชว์สินค้า นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ได้เรียนรู้ ใน The iCon แล้วนะครับ เราจะมีการสอนไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่า SoundCloud นะครับ เราสามารถที่จะพูดจนจบกระบวนการได้ไหมนะครับ เรามีทีมงานแล้วเนี่ยเราก็ไปช่วยเขาแล้วเราสามารถที่จะช่วยเขาได้ไหมกระบวนการไหม เท่านั้นเองครับ ถ้าเราทำได้นะครับ วันนี้เราทำได้หนึ่งเคสแล้วก็กดเข้าไปนะครับ ที่ปุ่มบวก นี่อันนี้มีให้ถึง ยี่สิบ เลย นะครับทำได้เต็มที่ถึง สิบ คะแนนเลยทีเดียว สมมุติว่าทำได้นี่สุดยอดเลยนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้คือส่วนตัวเนาะไม่จำเป็นต้องต้องอธิบายอะไรนะครับ อันต่อมานะครับ Basic Supreme Jumbo Ambassador สี่อันนี้คืออะไร นั่นคือแพ็กเกจ นะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ยสามารถปิดสมัครได้ก็มาใส่ในช่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอะไรนะครับ ก็มาใส่ได้เลย นะครับ อันนี้ก็ได้ถึง ยี่สิบ คะแนนเหมือนกันนะครับ แต่ละช่องนะครับ ปิดงานบัตรบัตรงาน ไอ อี ไอ อี เป็นฟังก์ชันพิเศษมากๆนะครับ ไม่อยากให้ เราเนี่ยพลาดในการที่จะชวนคนเข้ามาร่วมงาน ไอ อี เพราะว่า งาน ไอ อี เนี่ย ถือว่าเป็นงาน shortcut นะครับ คนที่ ต้องการทำธุรกิจหรือว่าเรียนรู้ธุรกิจ เจอเนส เนี่ย ถ้าได้มีโอกาสเข้ามางาน ไอ อี แล้วนะครับ เขาจะได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นอย่างเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นไปได้นะครับ ที่เขาได้เห็นผู้คนจำนวนมากนะครับ ประสบความสำเร็จ หรือว่า รูปแบบการทำงานนะครับ ที่มีหลายวิธีการนะครับ ให้เขาเลือกนำไปใช้นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วต้องบอกว่างาน ไอ อี ถือว่าเป็นงานที่ดีมากเลย นะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครนะครับ พา ทีมงานเข้ามา หรือว่าผู้มุ่งหวังนะครับ เข้ามาดูใช้บัตรซื้อบัตรงาน ไอ อี ได้เนี่ย ก็ จะยอดเยี่ยมมากนะครับ อันนี้ก็คือ ยี่สิบ คะแนนเหมือนกัน ยี่สิบ ยี่สิบ บัตร ยี่สิบ ใบเหมือนกันนะครับ ปิด iBox นะครับ เดี๋ยวนี้ iBox อาจจะไม่มีแล้วนะครับ ก็คือจะมีแค่คนที่มีแล้วก็ถ้าต้องการเนี่ยจะต้องซื้อแยกนะครับ ประมาณ หกร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ก็ แล้วก็การรักษายอดส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดคุณ ถ้าเกิดว่ารักษายอดวันนี้ก็แค่ใส่เข้าไปนะครับ หนึ่ง หนึ่งอันนะครับ ได้ลูกค้าใหม่นะครับ ลูกค้าใหม่เนี่ย ก็คือคนที่ซื้อสินค้าของเราไปนะครับ โทรปรึกษา upline นะครับ ก็สามารถที่จะโทรหาลิมได้นะครับ ถ้าเกิดว่า upline นะครับ ไม่มี นะครับ แล้วก็โทรหาทีมงาน downline นะครับ เข้าประชุม Zoom ออนไลน์นะครับ Zoom เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ เป็น สำหรับการประชุมนะครับ ก็ลองเข้าไปโหลดดูนะครับ มีทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย เอส จี เอ็ม นะครับ หัวข้อต่อไปก็คือ เอส จี เอ็ม เอส จี เอ็ม ย่อมาจาก Small Group Meeting เป็นการประชุมกลุ่มย่อยๆนะครับ ประชุมกลุ่มย่อยๆเนี่ย กลุ่มย่อยก็คือตั้งแต่ สอง คนนะครับ สอง คนก็ถือว่าเป็นการประชุม สอง คนเป็นกลุ่มย่อยแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เรานะครับมีทีมงานอยู่ สาม คน เราก็นัดกัน สาม คนมานั่งกินกาแฟนั่งกินข้าว แล้วก็พูดคุยเรื่องธุรกิจวางร่วมกันวางแผนเนี่ย ก็จะเป็นการ เอส จี เอ็ม เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ซี ที เอ็ม นะครับ ซี ที เอ็ม เนี่ยก็คือ Center Meet Center Meeting Center Meeting นะครับ แบ่งเป็น สาม ห้อง มี ไอ บี โอ iStart แล้วก็ iTrain แต่ละห้องเนี่ยครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ไอ บี โอ สำหรับ ห้องนะครับ คนใหม่ คนใหม่ๆที่เพิ่งสมัครเข้ามาในธุรกิจนี้ครับ ควรที่จะต้องเข้ามานั่งฟังห้องนี้สักสี่รอบก่อน แล้วก็ไปที่ห้อง iStart ห้อง iStart จะเป็นการสอนเครื่องมือต่างๆนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้ในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าการ on ground นะครับ การเดินไปคุยกับลูกค้า การเดินไปหาเพื่อน การเดินไปคุยกับผู้มุ่งหวังนะครับ iTrain iTrain เนี่ยจะเป็นห้องที่ ระดับ Advanced ที่สุดนะครับ ใน ใน Center Meeting นะครับ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยจะได้ทั้งแนวคิดแล้วก็วิธีการ นะครับ ที่ เอ่อ เป็นรูปแบบของระดับ Advanced ที่ ผู้ได้ทำงานแล้วมีผลลัพธ์เนี่ยจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ ต่อมา ก็จะเป็นงานฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ไปเข้าร่วมงานฟังก์ชันเหล่านี้นะครับ มีนะครับ บางอันเดี๋ยวนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ก็จะมีงาน ไอ อี นะครับ ไอ อี in action ไอ อี in action เนี่ยก็คืองานที่ เกิดขึ้นหลังจากมีงาน ไอ อี ไปแล้วหนึ่งวันนะครับ เขาจะมีการ เรียกว่าสอนแบบละเอียดยิบนะครับ แต่ว่ามีค่าบัตรนะครับ ปกติก็คือ สามร้อย บาทนะครับ ต่อมาคืองาน The Star The Star นี่จะมี สี่ ปี อ่า สี่ เดือนมี หนึ่ง ครั้งนะครับ Expo นะครับ Expo ก็จะมีทุกปีนะ แต่ว่าก็จะย้ายไปประเทศต่างๆเรื่อยๆนะครับ อ่า Cycle นะครับ Cycle เนี่ยก็คือ การที่เรานะครับมี ซี วี สองข้างตัดกันนะครับ ข้างหนึ่ง สามร้อย ข้างหนึ่ง หกร้อย นะครับ ไปดูใน Back Office ได้เลยครับ เขาจะมีรายงานขึ้นมาให้เวลาในวินาทีที่ cycle ตัดกันนะครับ เราสามารถที่จะไปตรวจได้ที่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ฟัง ซี ดี SoundCloud สามารถถ่ายทอดได้นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ The Icon เนี่ยมี มีระบบการเรียนรู้ต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี SoundCloud YouTube หรือว่าช่อง Channel อื่นๆนะครับ แต่ว่าหัวข้อนี้สำคัญก็คือการที่เราเนี่ยฟังแล้วเอามาเล่าได้ เอามาถ่ายทอดได้ เอามาพูดได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือการถ่ายทอดนะครับ ถ่ายทอดเป็นนะครับ ก็จะเห็นเงิน เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเราถ่ายทอดอะไรไม่ได้เนี่ย เราจะเล่าธุรกิจนี้ให้กับคนอื่นฟังได้ยังไง ใช่ไหมครับ ดังนั้นฝึกถ่ายทอดกันนะครับ ต่อมานะครับ อ่านหนังสือที่ระบบแนะนำ สามสิบ นาทีและสามารถถ่ายทอดได้ หนังสือที่ระบบแนะนำนะครับ ในเวลานี้นะครับ ก็คือ ten Napkin ten Napkin เนี่ยเป็นหนังสือที่ทำให้เราเข้าใจ mindset ของการทำ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ แล้วก็การดูแลองค์กรนะครับ การทำธุรกิจเครือข่าย เครือข่ายแบบไม่ให้เหนื่อย ten Napkin เป็นหนังสือที่ดีมากๆนะครับ ลิมอ่านแล้วแนะนำเลย ต่อมานะครับ Manual Post ลง Facebook หรือโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยตัวเอง Manual Post ก็คือการใช้มือเราเนี่ยครับพิมพ์แล้วก็ให้ดีนะครับ แนะนำเลยว่าให้เราคิดแคปชั่นเอง แคปชั่นคือข้อความนะครับ ที่จะใส่ลงไปในโพสต์ของ Facebook ของ YouTube ของ ไอ จี ของ ไลน์ Timeline นะครับ ก็ข้อนี้นะครับ ถ้าทำได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ กี่ครั้งก็ใส่เข้าไป ต่อมานะครับ ลงโฆษณาแบบจ่ายเงินในโซเชียลมีเดียหรือว่าในช่องทางการโฆษณาออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็ข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังเป็นมือใหม่อยู่ แนะนำเลยว่าอย่าเพิ่งไปทำ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่จะทำให้เสียเงิน แบบ แบบไม่เกิดประโยชน์นะครับ ให้เรียนรู้ก่อนนะครับ หรือปรึกษาลิมได้เลย ข้อต่อมานะครับ เพิ่มเพื่อนใน Facebook หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็โอ้โห วิธีนี้บอกเลยนะครับว่าเด็ดมาก เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกคนที่เราอยาก ให้เป็นลูกค้าได้ เป็นผู้มุ่งหวังเราได้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ เนื่องจากว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่าย จึงทำทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ทำเต็มแม็กซ์มากตัวนี้ นี่ครับ ไม่แทบ แทบไม่ต้องอะไรเลยครับ แทบไม่ต้องอ่านเลย เพราะว่าทำเกิน สิบ คนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะ ทาง LimbTheICON จะให้ระบบจะให้คะแนนตัวนี้น้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็ ต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะเกิดผลลัพธ์แตกต่างกับการที่เราจะไปทาบทามคนนะครับ ถ้าเราสามารถทาบทามคนได้เนี่ย แล้วเขาให้ไลน์เราเนี่ย ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ เราชวนเขาเข้ามาเลย ชวนเขามาเตรียมงานได้เลย หรือว่าขายสินค้าเขาทันทีเลย มันจะเกิดผลลัพธ์เร็วมาก นะครับ ต่อมานะครับ สอนและติดตั้งเครื่องมือออนไลน์ทั้งหมดให้ทีมงานนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ทำบ่อยนะครับ วิธีนี้นะครับ แต่ว่า แล้วแต่วันนะครับ วันนี้เนี่ยก็ครบทุกข้อแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครนะครับมีปัญหาข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่นะครับ สอบถามลิมได้เลย ใน ในส่วนนี้นะครับ อยากจะบอกว่า มันจะมีตารางให้ดูด้วยนะครับ ปฏิทินนะครับ วันนี้ อ่า มันไม่ใช่ปฏิทินหรอกครับ เพราะว่ามันจะโชว์แค่วันเดียว นะครับ อย่างวันนี้นะครับ มัน อ๋อ เขาคือ to do list นะครับ ก็คือเป็นตัว checklist ว่า เราได้กี่คะแนน ถ้าเกิดว่าเราได้วันหนึ่งเนี่ยครับ ต่ำกว่า สิบ คะแนนนะครับ เราควรที่จะต้องไปเพิ่มเนื้องาน ให้มากขึ้น นะครับ ในวันถัดไป เพราะว่าการที่เราได้คะแนน ต่ำกว่า สิบ คะแนนเนี่ย หมายความว่าอะไร มันหมายความว่าวันนี้เราไม่ได้ทำงาน ไม่ค่อยได้ทำงาน นะครับ แล้วเรา จะต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ นะครับ ในระยะเวลากี่ปี นะครับ สมมุตินะครับ ทำสิบคะแนนทุกวันเนี่ย จะประสบความสำเร็จเห็นผลเนี่ย ภายในหนึ่งปีนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าเรายิ่งขยัน เราจะยิ่งประสบความสำเร็จได้เร็ว แต่ถ้าเกิดว่าคะแนนของเราเนี่ยมันต่ำมาก โอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ มันไม่ใช่ว่า น้อยลงนะครับ มันเรียกว่าแทบไม่มี เพราะว่า ถ้าเรานะครับ ทำงาน แบบ ไม่ตั้งใจ ไม่มีเป้าหมาย เรียกว่า ทำน้อย หรือว่าขาดโฟกัสอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็คือ ไม่ได้อะไร นะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเราทำงานเต็มที่เราจะได้ผลลัพธ์เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเราทำไม่ถึงร้อยเนี่ยรับรองเลยว่าเราจะไม่ได้อะไรเลย อือฮึ ดังนั้นนะครับ อยากให้ตั้งใจนะครับ โฟกัส ทำพาสปอร์ต ทุกวันนะครับ อย่างน้อยสัก สามสิบ วันเนี่ยเราจะเห็นผลลัพธ์ละ นะครับ สามสิบ วันเราเห็นผลลัพธ์แล้ว แล้วก็ให้เอามาปรึกษาลิมได้เลยนะครับ ลิมพร้อมจะเป็นโค้ช ให้กับ ทุกคนเลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น รายละเอียดนะครับ ของคนที่เขา ทำเนื้องาน นี่ โอ้โห แต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็อยากให้ดูไว้นะครับ อย่างหมอเอกนะครับ ก็ สุดยอดเลย วันนี้ สามสิบสอง คะแนน ไม่รู้ทำอะไรบ้าง ขอกดไปดูหน่อย มีโชว์ไหม โอ้ ไม่โชว์นะครับ อ่า ก็ไม่ต้องไปสนใจครับ เราก็ทำของเราไป อ๋อ นี่ครับ มีโชว์ข้างล่าง นี่ เห็นไหม นะครับ หมอเอกทำอะไรบ้างครับ วันนี้สอนและติดตั้งเครื่องมือออนไลน์ทั้งหมดให้ทีมงานนะครับ เพื่อนเพื่อน Facebook นะครับ เต็มแม็กเลย แล้วก็ลงโฆษณาโซเชียลมีเดีย โอ้โห รับรองเลยว่าเป็นพันแน่นอน แต่ว่าสำหรับคนใหม่แนะนำว่าอย่าเพิ่งทำนะครับ แมนนวลโพสต์ลง Facebook นะครับ สิ่งนี้เนี่ยสำคัญ แล้วก็การฟังซาวคาวนะครับ ฟังความรู้นะครับ ที่ถ่ายทอดมาโดยผู้นำเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีเนื้องานประมาณนี้นะครับ อยากให้ทุกคนโฟกัส แล้วก็ตั้งใจกัน คิดว่าทุกคนทำได้ทุกวันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ยินดีนะครับที่ได้ถ่ายทอด การใช้ งานพาสปอร์ตของ The Icon Academy แล้วลิมก็สัญญานะครับว่าจะทำงาน ทุกวันนะครับ จะทำพาสปอร์ตทุกวันนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ